สวัสดีครับ วันนี้มาแชร์คลิปสุดท้ายของวันนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ AI มาสักระยะแล้วแหละนะครับ แล้วมันก็จะมีเทคนิคต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไปตามเพจต่างๆของ AI นี่แหละครับที่เขาจะสอนแล้วเราก็ไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับจริงๆแล้ว AI เนี่ยตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ ChatGPT นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ Bing นะ ก็จะคงเป็นตัวที่ชื่อว่า Bard นะครับ bard.google.com นะครับ ถ้าท่านเข้าไปใช้นะ เขียนอย่างนี้เลยนะครับ bard.google.com เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย Bard เนี่ยก็ตัวแรกเลยฮะ มีเงื่อนไขนิดเดียวนะครับ ก็คือท่านจะต้องมี Gmail เป็นของตัวเองนะครับ เมื่อท่านเข้ามาเนี่ยอาจจะหน้าตาไม่เหมือนผมนะครับ ท่านก็จะเจอเป็นคำว่า try Bard หรือลองใช้ Bard ท่านก็กดลองแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าขวามือไปเรื่อยๆนะครับ ท่านก็จะมาหน้านี้แหละ หน้าเหมือนผมนี่แหละนะครับ ทีนี้ Bard ใช้งานอย่างไรนะครับ Bard ใช้งานเป็น 2 แบบครับที่ผมใช้อยู่นะฮะ แบบแรกเนี่ยใช้ในการที่เราสอบถามเรื่องราวต่างๆนะครับ เช่น ผมสอบถามเรื่องของความแตกต่าง ดูนะ ความแตกต่าง ของ มะม่วง น้ำดอกไม้ และ มะม่วง เขียวเสวย นะอันนี้เราถามแค่นี้นะครับ ก็ถามทั่วไปนี่แหละนะครับ เหมือนกับที่เราทำงานทั่วไปเราก็ถามนะครับ ระบบก็จะตอบเรามาว่าแต่ละอย่างมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเรามี พนักงานคนหนึ่งอยู่ในบริษัท เราจะถามอะไรก็ได้นะครับ แต่บางเรื่องมันอาจจะไม่ตอบก็ได้นะครับ เราก็ใช้วิธีการเคาะการปรับคำเอา มันก็จะตอบให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่ผมใช้ นะครับ แบบที่2เนี่ยผมใช้มาในการออกแบบสินค้าใหม่ครับ เช่น ออกแบบ 5 ไอเดีย สินค้า ประเภท อาหาร ที่แปรรูปจากมะม่วงนะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ บางครั้งก็ขึ้นว่าไม่สามารถประมวลผลได้เหมือนกันนะ แต่นี่เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราบางทีเราคิดไอเดียไม่ออกครับเนี่ยมันก็คิดออกมาอะไรไหมฮะ5ไอเดียสินค้าประเภทอาหารที่แปรรูปจากมะม่วงเนี่ยก็ไล่มานะครับ ใครอยากรู้วิธีการอยากทำเองนะครับ ก็ผมใช้วิธีการนี้ดื้อๆเลย Copy มานะฮะ แล้วผมก็ใส่ไปเลย วิธีทำอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็คอมมาไปนิดนึงนะฮะ Enter ไป ผมอยากรู้วิธีทำมะม่วงแช่อิ่มนะครับ ตัวระบบเองเนี่ยมันก็จะไปหาวิธีทำมะม่วงแช่อิ่มมาให้เหมือนกันนะ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ไม่ตายแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นของกินได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่ผมใช้ แต่แบบล่าสุดที่ใช้แล้วมัน work เนี่ย แล้วก็เพิ่งมีคนเอามาแชร์กันเนี่ย คือท่านสังเกตนะ มันจะมีคำว่าอัปโหลดรูปภาพอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ นะครับ ท่านลองอัปโหลดดูนะ กดอัปโหลด1ครั้งนะครับ เลือกรูปมาใส่ เลือกรูปมาใส่ ตัวนี้มีข้อจำกัดอย่างเดียวนะครับ คือไม่สามารถเอารูปคนมาใส่ได้ ถึงแม้ท่านจะเอามาใส่ได้ก็ตามนะครับ แต่มันไม่สามารถจะป้อนคำสั่งใดๆได้นะครับ มันจะขึ้นว่าผิดกฎ สมมติผมบอกมานะฮะ จงออกแบบ จงเขียนดีกว่า จงเขียน แคปชั่น จากรูปนี้ นะครับ มันก็จะไปวิเคราะห์รูปนี้แหละ แล้วมันก็จะเขียนแคปชั่นมาให้เราครับ ซึ่งอันนี้ดีมากเลยกับคนที่ต้องทำคอนเทนต์ มันสะดวกมากๆนะครับ เดี๋ยวแคปชั่นก็จะออกมาละ เวลาไปประยุกต์ใช้ไหมฮะ ความหวานของมะม่วงและความสดชื่นของน้ำผลไม้เติมเต็มความสดชื่นให้กับวันใหม่เห็นไหมฮะ มันคิดแคปชั่นให้เลยนะครับ บางคนไปประยุกต์ใช้เช่นจงวิเคราะห์รูปนี้ให้หน่อยนะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะวิเคราะห์รูปมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งในการใช้ Bing เวอร์ชันใหม่ๆที่เพิ่งมีการแชร์กันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ